เชียร์ฑิฆัมพร อวยพรหวานวันเกิดไฮโซบิ๊ก ขอบคุณที่ดูแลช่วงขาเจ็บ เป็นอีกคู่รักในวงการบันเทิง ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันเป็นประจำ สำหรับนักแสดงสาวเชียร์ฑิฆัมพร กับหวานใจหนุ่มไฮโซบิ๊ก ธนพล และยังเป็นอีกคู่ที่ชาวเน็ตยกให้เป็นไอดอลเรื่องความรัก เพราะทั้งคู่ใช้ชีวิตความรักแบบเรียบง่าย ไม่ค่อยหวือหวา แต่พอทุกเทศกาลก็มักออกมาสร้างความหวานให้แฟนคลับได้อิจฉากันอยู่ตลอดค่ะ ล่าสุดเป็นวันคล้ายวันเกิดไฮโซบิ๊ก สาวเชียร์ก็ไม่พลาดจัดเค้กก้อนเล็กให้เบาๆ พร้อมดินเนอร์แบบเรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความรัก แถมยังอวยพรสุดน่ารักว่า Happy Birthday นะคะที่รัก ขอให้ที่รักมีความสุขมากๆนะ ขอบคุณที่ดูแลฑิฆัมพรตลอดช่วงขาเจ็บ ฑิฆัมพรเลยพาที่รักมากินของอร่อย รักที่รักนะ หัวกลม แขนอ้วน ตัวอ้วน จุ๊บเหม่ง ซึ่งงานนี้แฟนคลับก็ไม่รอช้า รีบเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ พร้อมคอมเมนต์อวยพรวันเกิดไฮโซบิ๊กกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ